สวัสดีวันนี้เราอยู่ไหนครับพี่เอแคร์
อยู่ซาลิน่าปาร์ค
ญารีน่าปาร์ค
ลาดีน่าปาร์ค
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
เย่
เย่
มาดูอะไรครับวันนี้
ดูไดโนเสาร์
มีไหมล่ะ
มี
น่ากลัวไหมล่ะ
น่ากลัว
ตัวใหญ่ไหมตัวตัวเท่ามดไหมหรือตัวใหญ่มากๆเลย
หน้าผา
ไงนั่นเหรอ
คอยาวมากเลย
โอ้ ใหญ่มากเลย
กับฮัก
ไหนมีฮักด้วย
นี่ตัวเขียวเขียวเด็ก
โอ้ ชอบไหมล่ะ
ชอบ
จับดีๆจับดีๆ วันนี้เปิดวันแรกเลยนะเรามา วันนี้ขายจิ้มจุ่มด้วยโอ้วันนี้เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นที่นี่กันเนาะ
อะไรเนี่ย
วันนี้อะไรล่ะ
ทีเล็กหรือเปล่า
ทีเล็กใช่ทีเล็กอันนี้ทีเล็ก
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพ่อนะ
อันนั้น Transformer Transformer
แล้วกับหุ่นยนต์
ใช่
หุ่นยนต์ใจดี้
โอ ย สวยสวยมาก
พ่อดู ดีแค่
สวยไหมสวยไหมชอบไหม
ชัวชอบ
อืม
พ่อพ่อเค
ครับ
ดูนี่
ไหนนั่นนั่นเหรอ โอ้มีรถด้วยอ่ะรถคันนั้นขับได้ไหมครับนั่น ไม่มันมันมันวิ่งได้จริงไหมครับอ๋อ โอ้โห อ๋อครับ ไดโนเสาร์โอ้โห นี่ไงมีสะพานด้วย โอ้โหที่นี่สวยมากนะครับแต่ตรงนี้มี ตรงนี้มีดนตรีสดด้วย
พ่อฮะเมื่อกี้
อืม
นั่นตัวเขียวปือปือ
ตรงนี้ก็เป็นดนตรีสดนะฮะตรงนี้เดี๋ยวจะมีกลางคืน
ฮะ พ่อดูนะ
อืมหาโอ้ตัวนี้สัตว์กินพืชนะนี่ อันนี้กินพืช คอยาวใช่มันไม่กินเนื้อสัตว์
แล้วมันกินกิน กินเนื้อเด็กไหม
มันไม่กินเนื้อเด็กครับ
ทำไมมันมันรักเด็กเหรอ
มันรักเด็ก
ทำไม เพราะว่าเด็กเป็นค่ะ
อืม
เพราะว่าเด็กเป็นเพื่อนของมัน
ใช่แล้วครับ
ต้องจองอะไรนะคะ
ไปจองไปสอบถามที่เคาน์เตอร์
อ๋อได้ได้ค่ะ จองโต๊ะอ๋อ ได้ได้ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะที่นี่ครับ ตอนนี้ก็ขับวน ได้สองรอบแล้ว ไม่เวียนหัวเลยชอบมากเลย โอ้ ไง โอ้ใช่
ไม่การนั้นลูกเขา
อันนี้มันคำรามได้ไหมนะลูก
ไหนล่ะไดโนเสาร์ไหนล่ะ
อ่ะไหนไดโนเสาร์ไหน
นู่น
นู่นเลยเหรอ
มันนู่น
อืม
เคยมาทานข้าวกัน
ไปไหนอันนี้มาจองโต๊ะเหรอ เดินนำสิพาไปสิ ผลักให้ด้วย ไปขึ้นรถที่เดิม ครับผม เลือกซุ้ม เอาซุ้มใกล้ดนตรีสดแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ กำลังเดินทาง เดินทางนะฮะ เดินทางชม โอ้โหไดโนเสาร์
ลามด้วย
ตัวใหญ่เลยกับทรานส์ฟอร์เมอร์ โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ของจริงก็ตัวเท่านี้เลยมั้งเนี่ย จะวิ่งหนียังไงเนี่ย
รองเท้าดำด้วย
แค่เยี่ยม
โอ้
โอ้เปิดไฟแล้วนะฮะ
พ่อเจ๊เราเข้าไป
อย่ามาพ่อพาเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ
เข้าไปนอนด้วย
อุ้ยเหมือนของจริงเลย ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์ ขนาดแบบอันนี้คือแบบสมจริงมากดูในตาเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู โอ้
โอเค
ดูในตาเขานะน่ากลัวมาก โอ้ อันนี้บับเบิลบีนะฮะ สมจริงมาก อันนี้ ออปติมัสพรามนะฮะโอ้โห ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่กว่าที่นี่อีกนะที่อะไรอ่ะ ไอเลียบทางด่วนนะฮะ แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์เอเลี่ยนโอ้โหพี่แคร์มาดูรถมอเตอร์ไซค์เอเลี่ยน พี่เขตขึ้นพี่เขตขึ้น ขึ้นรถเลย
ไม่รู้อะไร
ขี่ได้ลูก โอ้โหตัวใหญ่มากฮะแล้วก็รถคันนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรนะนี่ดูคาติเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ดูคาติแล้วมันรถยี่ห้ออะไรนะ อันนี้ เปิดประตูได้ป่ะนี่เดี๋ยวทดสอบดูนะ อุ้ยเปิดได้ด้วยพี่เขตเข้าไปเร็ว ไปนั่ง เข้าไปนั่งได้
ทำยิงด้วยห้ามทำตัวนี้
โอ้ ไหน
แล้วใครจะขับ
มามาค่อยๆขึ้นมาครับ พี่เขตนั่งตรงกลางเลยเดี๋ยวพี่แคร์เป็นคนขับ ใครเป็นคนขับยกมือขึ้น อ่าให้เขตขับพี่แคร์มาอยู่ตรงกลาง
โอเคโอเค อันนี้อะไร
อันนี้ก็ปุ่มลูกมาขึ้นมา ปิดประตูให้แม่ปิดประตูให้
แม่ค่ะแม่ปิดประตูให้หน่อย
อ่าพี่เขตขับเลย จับพวงมาลัย เลยเบิ้ลสตาร์ทรถ งึ้งงึ้ง เป็นไงสนุกไหม
สนุก มากเลย
วันนี้เราอยู่ในรถ
ถ้าดูได้
สุดยอดเลยนะฮะทั้งทั้งหมดนี้คือ
ดูได้
เป็นเหล็กหมดเลย
พ่อเคพี่เคพี่เคอยากลองไปนั่งข้างหลังอ่ะ
ครับ ข้างหลังมันนั่งไม่ได้ลูกมันนั่งได้แต่ตรงนี้
เขาทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่า
ข้าง ข้างหลังมันคือคุกเหรอ
ไม่ใช่เราอยู่ในรถไงนี่ก็เหมือนเรานั่งรถนี่แหละ
โอเคข้างหน้าเคจะไปแล้วนะ
ลงไปแล้วเหรอโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันไม่มีประโยชน์อะไร
จะได้แบบน้องแล้วค่ะ
ที่จะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร ก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น
แต่ได้เลยค่ะแม่ปิดให้แล้ว
โอ้ มาเกมนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอ รักที่มีต่อกันก็ยังไม่หาย ไป